สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับผม fridaynight นะครับ ผมวันนี้ผมก็จะมาแกล้งคนในวัดเวทอีกตามเคยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ พวกคนในวัดเวทนะ ผมจะทำการสุ่ม ไอ ดี มานะครับ แล้วก็มาปล่อย ปล่อยข้างบนฟ้าเนาะ นี่นะครับ ไอ้พวกคนวัดเวทนี่ดูดิ แม่งโคตรเยอะ ดูดิ คนแม่งอย่างเยอะอะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการบินขึ้นไปเลยแล้วกัน บินไป บินอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะทำการสุ่ม ไอ ดี เนาะ อ่ะ สองศูนย์ สองหนึ่ง <laughs> ใช่ บนเขาด้วยอ่ะ มันจะได้ มันจะได้คุยกันได้นะ ปล่อยบนเขาด้วยอ่ะ วิ่งไปเขาเนี่ย อ่ะ โอเคครับผมก็มาถึงแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมมาทำการปล่อยผู้โดยสารเลยนะครับ ให้มันมากระจุกกันอยู่ตรงนี้เนาะ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน
กูโดนดึงอู้โคตรโคตรแม่
<laughs>
เดี๋ยวมึงดึงเดี๋ยวมึงดึงหาพ่อมึงอ่ะไอ้สัตว์มึงจะดึงหาพ่อมึงอ่ะ
จริงไอโปแม่งดึงไอเย็ดแม่เดี๋ยวเอ้ยมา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 เราเราเราไป
มึงจะดึงหาพ่อมึงอ่ะให้เด็กเหี้ยมึงจะดึงหาพ่อมึงอ่ะไอ้เด็กเหี้ย
น้องน้องเสียงแหลม
จะดึงหาพ่อมึงไอ้เหี้ยโปคุยอ่ะเสียงแหลม
ด่ากันเอง
คุยเลยไอ้สัตว์คุยเลยอ่ะ
มึงจะดึงหาแม่
ไม่ไม่จะพังไว้น้องไม่จะพังไว้
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ขอแม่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 เลยวันเชี่ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ดิ ที่จะดึงมาไหมเนี่ย
ไฟเดย์
ดึงมาทำควยอะ
ไอ้เหี้ย fridaynight สัตว์
เออไปพวกมึงไปโดดโดดลงเหวไปพวกมึงอ่ะไปตายกันเถอะ
อ่ะมามาโดดมาโดดมามาโดดมา
เออมาดิมาดิไอ้สัตว์
ไอ้เปาไอ้เปา
มาโดดมาโดดมาโดดพร้อมกันโดดพร้อมกันมา หนึ่งสอง <laughs> โดดไปก่อนเลย